แล้วนี่ทำอะไรอ่ะ
เนี่ยบ่อฮิปโปครับ
อ๋อฮิปโปอยู่นี่
คืออีบ่อเนี้ยอีกสามวันมันก็เสร็จแล้วครับ ติดกล้องได้หมดนะครับ
เออ
เอากล้องมาติดฮิปโปกลางวันทำอะไร
ไม่แล้วแล้วกังมันจะอยู่มันไม่มีมันจะมีที่อยู่ของมันข้างในอีกใช่ไหม
มี มีที่อยู่ก็ก็ถ่ายใส่ได้ครับเราไม่ได้ทำไปทำละไปตีมันไปรังแกมันอะไรมันก็
ไม่ใช่คือคือ ตรงนี้มันเป็นบ่อ
นี่เรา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 ไปดูนะครับ
ที่เขาโผล่มา แล้วตรงนู้นด้วยเหมือนกันเหรอ
คือ เราก็ติดกล้องไปไงครับคือเขาจะเข้าที่นอนเขา
อ่า
ที่เขาจะออกมาข้างนอกกลางคืนเขาทำอะไรกลางวันเขาทำอะไรเราก็ได้หมดนะครับ
อ๋อนี่ใช่ลง
นี่ครับ เราก็ติดกล้องเนี่ยข้างในเขาเป็นข้อกัก
อ๋อนึกนึกว่าจบแค่นี้มันใหญ่เลยนี่เป็นไง
อ่าครับ
คนเราจะทำบ่อฮิปโป
เห็นไหมครับเราก็ติดกล้องไว้
ถ้าเราเป็นบ่อปลาคาร์ฟนี่ก็ยักษ์ใหญ่มากนี่บ่อฮิปโป มาสองตัว
ใช่ครับ เราก็ติดกล้องไว้เนี่ยเขาเข้าไปข้างในเขาออกข้างนอกมันได้หมดนะครับ
แล้วฮิปโปขึ้นบันไดเป็นด้วยเหรอ
คือเขาให้ทำไว้เพราะตัวมันหนักเขากลัวมันลื่นอะไรเป็นอุบัติเหตุกับขาใช่ครับ
อ๋อมันจะได้เป็นชั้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 นไม่ได้ชันมาก
ครับ
เพราะปกติเวลามันอยู่ในธรรมชาติมันเป็นดินเป็นเลนมันขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้สุดยอด
เนี่ยครับอย่างพวกนี้ครับบ่อคาปิบาร่าเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จนะครับก็ติดกล้องได้แล้วครับ
อ๋อ ก็มีคาปิบาร่า
ใช่
เอาละเรื่องใหญ่แล้วครับ นี่คัดตัวใหญ่ๆมาไว้ตรงนี้เหรอ
อันนี้น้ำจืดอันนี้น้ำเค็มครับ
อ๋อแยกอย่าง
ฝั่งครับ
อันไหนน้ำจืด
ฝั่งซ้ายน้ำจืดครับทั้งสามบ่อ
นี่น้ำจืด
อันนี้น้ำเค็ม
นี่น้ำเค็มน้ำเค็มในอนาคตมันจะใหญ่กว่าแต่อันนี้เรามีมานานละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันดูยังไงน้ำจืดน้ำเค็มมันแยก
พี่ดูลายครับเนี่ยน้ำจืดลายจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ
อ่า
อ่าน้ำเค็มลายมันจะละเอียดกว่า มันจะต่างกันเลยครับดูสีดูลายดู
น้ำจืดคือน้ำจืดนี่มันอ๋ออ๋อนี่ไงลายอันนี้มันจะชัด
อ่าครับ
มันจะแบบมันจะมี
แต่อันนี้มันสายพันธุ์น้ำเค็มแต่เราก็เลี้ยงน้ำจืด
เข้าใจแต่ว่าของไทยเดิมอ่ะมัน
นี่ครับ
ของไทยเดิมเป็นน้ำจืดอย่างนี้
ใช่ครับ
ไอ้เขี้ยวเขี้ยวไอ้โขงอะไรเนี่ยมาจากนี่
น่าเป็นแบบนี้ครับ
ซึ่งสุดท้ายล่าอะไรใหญ่กว่ากัน
น้ำเค็ม
ไอ้นี่ใหญ่กว่า
ใช่
อ๋อนี่ยังเด็ก
แล้วถ้าเกิดว่าจะให้ใหญ่กว่าน้ำเค็มต้องเป็นน้ำจืด ผสมกับน้ำเค็ม
คือให้มันครอสกันหน่อยเหรอ
ใช่มันก็จะใหญ่
ซึ่งบ่อมันไม่ถึงกันใช่ไหมนี่มันแบ่งไปเลยใช่ไหม
ไม่ถึงครับเป็นสะพานข้างหน้าครับ
แล้วเราแบ่งยังไงอายุมันหรืออะไรยังไงคือคือเอาเอา
ครับอายุครับ อายุตามอายุครับ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าตัวเล็กอยู่กับตัวใหญ่บางทีมันโดนซัดเอาใช่ไหม
ครับ
นี่คืออะไรอ่ะ
โค้งที่เขาเขาเขาตก
ตก
ที่เขาที่เขาให้อย่างเงี้ยครับ
นี่คือคุณมีการ ตกได้ด้วยเหรอ
ใช่ นี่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 นะครับ
โอ้ นี่นี่นี่ดูดูครอบครัวนี้เขาตก เอา ลุยเลยลูก ปล่อยไป
เราใช้ได้ผูกตรงเอ็นเอ็นเล็กอ่ะมันก็พอนั่งงับก็ขาดแล้วครับ
ขาดแล้วมาขึ้นมาแล้วขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่นะ มาละมาไอตัวนี้มาขโมยจากที่อื่นเดี๋ยวดูมันพุ่งนะ พุ่งแน่ ว้ายว้าย
เนี่ยมันก็ขาดแล้วครับนะ คือเราเราเราไม่ได้ไปทรมานอะไรมันนะให้เขาให้เขามีส่วนร่วมมาทำกิจกรรมก็พอแล้วพี่
ให้ให้อาหารแค่นั้นแค่ แค่นี้ก็ happy แล้ว
ใช่ให้เขามีกิจกรรมได้มีส่วนร่วมมีอะไรเงี้ยก็พอแล้วครับ
แล้วจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหชาร์จชาร์จ มันอ้าปากทำไมนะ
ถ้าการอ้าปากก็คือการมันอิ่มแล้วมันเผาผลาญอาหาร ถ้าธรรมชาติของของที่เราเลี้ยงนะครับ
อ๋อ เพราะมันต้องไปตากแดดเพื่อจะได้เผาผลาญใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไป เที่ยวกันต่อ อันเนี้ยซื้อตั๋วนะซื้อตั๋วตกจระเข้
ใช่ครับ
โคตรมันอะซื้อตั๋วตกจระเข้ข้างในเป็นโครงไก่ซึ่งเขากินมาประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นอาหารหลักของเขาอยู่แล้วครับ
นะฮะ แล้วคุณจะได้เห็นความคล่องแคล่วว่องไวว่าจระเข้เวลาอยู่ในน้ำเนี่ยพุ่งออกมาจากน้ำเนี่ยเอาตัวเองเอาตัวเองอยู่ในสระว่ายน้ำมาพุ่งออกมาพุ่งได้แค่ไหนถ้าไม่ถีบนะ ใช่ปะ
ใช่ครับ
ตวัดตัวก็ได้นิดนึง คุณย้ายจากข้างหลังมาในเนี้ยกี่ตัววะที่มาโชว์เนี่ยโคตรเยอะเลยนะเนี่ย
สองพันสี่
ฮะ
สองพันสี่
อุ้ยก็ก็ยังไอเป็นแสนก็ยังอยู่ข้างหลังอยู่
ใช่ครับ
เป็นแสนยังอยู่ข้างหลังเอามา สองพันสี่ร้อย
ใช่ครับ
โอ้ดีเลย สวัสดีครับทุกคนเที่ยวสนุกไหมฮะอืม
แม่
กิน ไป ยังไม่หมดครับยังไม่หมด เอานี่ไงไป แพะ
มีแพะเล็กแพะใหญ่มีเต่าเนี่ยครับมีปลาช่อนอเมซอนก็ทำแบบให้มันดูแบบ
ครบเลยนะ
ครับให้คนดู
คือปกติคนคนที่มาเที่ยวสวนสัตว์อะหลังๆไม่ค่อยได้เจอที่มันสะอาดแบบนี้ไงอันนี้แบบว่าเนียบมาก สวัสดีครับ
เนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
และคูณ
โอ้และคูณ โอ้โห
นี่ปลาช่อนอเมซอน
เนี่ยสนุกตรงนี้แหละ สัตว์สี่ขาทั้งหลายที่กิน
ใช่
พืชผัก ไล่มาหมดใคร
แต่บางบางอย่างสัตว์ที่เราสั่งไว้มันยังไม่มาก็มีนะครับเรา
สั่งอะไรไปอีก
หลายอย่างที่
หืม
หลายหลายอย่างครับ
หลายอย่างคือมันคือคือเวลาเราสั่งไปเนี่ยมันมันค่อยๆทยอยส่งให้แล้วมันดันเจอโควิดอีก
ใช่ครับ ใช่
มีผลป่ะ
มีผลครับ
แล้วคอนเทนเนอร์เรือไม่ว่างอีก
บางอย่าง ใช่เพราะว่า
อ่าเฮ้ย
เรื่องเครื่องบินเรื่องเรือนี่เป็นผลมากเลยเลื่อนกันโอ้โหเลื่อนเลื่อน
อ่าเลื่อนอุตลุดเลยแหละโอ้ยมียีราฟ
ใช่ครับ
นะมาพื้นที่เหลือๆไม่แออัด
ครับ ใช่สบายเลยครับ
สบายเลยครับ
ท้องตัวหนึ่งจะออกใกล้ๆจะคลอดแล้วล่ะครับพี่
โอ้โหนี่ถ้า
อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างยีราฟเนี่ยติดกล้องได้เลย
ติดกล้องนะแล้วตอนมันคลอดนะ
ถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย ตอนมันอ่าใช่
โหอยากได้ตอนยีราฟคลอดอยากให้คนเห็นนะว่าเฮ้ยกลางคืนมันแอบปวดท้องอยู่คนเดียวมัน
ใช่
เบ่งออกมา
เนี่ยได้เลยพี่อย่างเงี้ย
นะ
ใช่ครับ
อ่าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เพื่อนรักสัตว์เอ๋ยนี่แฟนคลับมาแฟนคลับมาจ่ริงๆคุณผู้ชมครับแนะนำเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีคุณภาพเวลาที่ดีกับลูกกับครอบครัวนะครับพามาเที่ยวนะครับ
นี
Sriayutthaya Lion Park เปิดแล้วนะครับตั้งแต่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมานี้นะฮะก็บอกเลยว่าทุกคนมาแล้วก็รู้สึก happy มีความสุขมากๆนะฮะ
ครับ ครับ
ต้องขอบอกเลยนะครับว่าสถานที่สวยงามเดินเที่ยวสะดวกสบายแล้วก็
ครับ
แล้วก็ยังมีขยายต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
เดี๋ยวจะมีร้านอาหารเป็นแพ
ครับ ครับ
มีอะไรอีกหลายอย่างติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้คิดอะไรไม่ออกมาที่นี่ได้เลยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็รักกันเหมือนเดิมครับ วันเกิดก็เพิ่งผ่านมาขอช้างก็ไม่ให้ขอยีราฟก็ไม่ให้กระต่ายสักตัวหนึ่งก็ยังไม่ให้ ไหนบอกว่ารักผม
นี่ ผมให้ลูกสิงโตขาวตัวหนึ่ง
ตัวไหน
ตัวที่พี่ถ่ายรูปมาชายกลางนะครับ
ให้ผมนะ
ครับ
นี่เป็นหลักฐานแล้วนะ
ครับผมให้พี่ตัวหนึ่ง
ชายกลางเป็นของลี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากโอ้ยตายแล้วชายกลางเป็นของลี่แต่ชายน้อยยังไม่มี
อ่าครับ
อย่าลืมกด subscribe และ notification ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ มาเยี่ยมชายกลางด้วย
อันนี้ครับผมส่งมอบให้ ของขวัญวันเกิดพี่
Happy Birthday
ครับผมเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับนี่ฮะ
ครับ
อ่ะทุกคนดูไว้ชายกลางน่ารักถ้าเกิดคุณมานะครับ Sriayutthaya Lion Park อย่าลืมมา say hi กับชายกลางด้วยนะน่ารักอ่ะอืม